สวัสดี ฉันดานี่ ผู้ประสานงานบริการที่ศูนย์ประจำเขตที่ซันนี่ทาวน์แคลิฟอร์เนีย วันนี้ฉันอยากคุยเกี่ยวกับข้อกำหนดข้อ 3 ของกฎฉบับสมบูรณ์ของ SCBS สิทธิความเป็นส่วนตัว ข้อกำหนดเน้นย้ำถึงสิทธิส่วนบุคคลของความเป็นส่วนตัว ศักดิ์ศรีและความเคารพ หรืออีกนัยหนึ่ง คุณมีสิทธิ์ในความเป็นส่วนตัวเหมือนกับคนอื่น มาดูนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ผู้ให้บริการแห่งจักรวาล และคอหนังไซไฟ ช่วยสอนมายากับเด็กสเตอร์ให้เข้าใจความสำคัญของความเป็นส่วนตัว
ฉันตื่นเต้นสุดๆ เราจะได้ฟังเคล็ดลับจากนักธุรกิจยิ่งใหญ่สุดแห่งยุค ตื่นเต้นจนหมดคำจะพูด หมดบอแบ
นี่เหมือนกับตอน 8 เลยอะที่ Lanterman ต้องไปคุยกับบ็อกกินส์ซึ่งลำบากมาก เพราะพวกเขาไม่มีปาก
จริงๆ มีปากก็ไม่สำคัญ ถ้าไม่รู้จักใช้พูดให้เป็น
และขอเสียงปรบมือต้อนรับบาสเคนโรบินส์ <laughs> ขอบคุณมากๆครับ
จริงด้วย นี่ก็เหมือนกับตอนที่ 9 ตอนที่ Lanterman ยอมรับต่อหน้าสภาทั้ง 7 ว่าเขาไม่ได้พูดแปลกๆ
อ่ะฮะ
ดูสิ เธอเห็นด้วยกับฉันขนาดว่าเธอเป็นคนดื้อที่สุดในบ้านนะ มายา
การสื่อสารเป็นกุญแจสู่ความสัมพันธ์ที่ดี
เธอไม่ฟังบรรยายเหรอ
ฉันคุยกับนายตอนนี้ไม่ได้
แต่บัสเคนโรบินส์บอกว่าการสื่อสารเป็นกุญแจสู่ความสัมพันธ์ที่ดีเธอคงรู้ถ้าได้นั่งฟังบรรยาย
อ๋อทนไม่ไหวแล้ว ช่วยหน่อยไปตามวีนัสให้มาหาฉันหน่อย
ได้สิเธอจะได้อดฟังบรรยายนะ เขาพูดถึงรสที่ 7 รสมิ้นท์ช็อกโกแลตชิพ กินดับหัวร้อน
ว้าวพ่อหนุ่มนายจะไปไหนนะ
ไปช่วยมายา
ไม่พวกไปฟังบรรยายเถอะเดี๋ยวฉันจัดการเอง เฮ้ยว่าแต่เธอโอเคไหม ไม่ฉันหงุดหงิดมากฉันเพิ่งเป็นประจำเดือนลืมผ้าอนามัยไว้ที่บ้านแถมอดฟังการบรรยายและเครื่องจ่ายก็ดันหมดอีก ฉันผิดเองฉันขอโทษจริงๆแต่ไม่ต้องห่วงฉันช่วยเอง
ถ้าฉันทำเธอเสียใจจะต้องไปดูว่าเธอไม่เป็นอะไร
ไม่พวกให้ความเป็นส่วนตัวกับเธอสิหรือจะให้ไปบอกเธอว่าสัปดาห์ก่อนเกิดอะไรขึ้นกับนาย
อย่าพูดเรื่องนั้นอีกเด็ดขาด
ตามนั้น
ผมนำทางรถ Rocky Road ที่ทำให้ลูกค้ายิ้มได้
ขอโทษนะคะ เก้าอี้ยังว่างอยู่ไหม
ฉันจดไว้ด้วย ตอนนี้อยู่รถที่ 17 มัสเมลโล่ชวนทะเลาะยิ่งนุ่มยิ่งดี แต่ฉันอดฟังรถที่3ถึง8
ไม่ต้องห่วง ไว้ค่อยหาทาง เหมือนตอน Lanterman ช่วยประธานาธิบดีแซตเทิลหากล่องลงคะแนนที่หายไป
พวกโกงคะแนนระหว่างดาวนี่แย่ที่สุดเลย
ขอบคุณที่จดไว้ให้นะ
ไม่มีปัญหาหรอกที่จริงฉันได้เรียนรู้เยอะเลยละ
จริงเหรอ
จริงสิทุกคนควรได้รับความเป็นส่วนตัวยิ่งตอนอยู่ในห้องน้ำน่ะ
อือหือ
ดีใจที่มีเธอเป็นเพื่อนซี
แหมไม่เป็นฉันแล้วใครล่ะก็นายเป็นคนดื้อที่สุดในบ้านนี่
ฮ่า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 
มายามีเด็กซ์เตอร์ช่วยและรวมถึงวีนัสเธอเลยมีความเป็นส่วนตัว ทุกคนมีสิทธิ์ในความเป็นส่วนตัว ศักดิ์ศรีและความเคารพ พวกเราคอยให้บริการและพร้อมช่วยคุณ ถ้าไม่ได้ในสิ่งที่ควรจะได้รับ เราจะช่วยคุณเองค่ะจำไว้ว่า ทีมวางแผนของคุณยึดหลักบุคคลเป็นศูนย์กลาง และบุคคลที่เป็นศูนย์กลางคือคุณ